ทุกคนดำเนินชีวิตเนี่ยมันต้อง มีครูบาอาจารย์ พวกเราไม่เคยมีครูบาอาจารย์ เราไม่รู้หรอกว่าการที่เราไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยมันมืดบอดขนาดไหน เราก็นึกว่าเราก็รู้สังคมวัฒนธรรมเขาสอนเราเราก็คิดเองได้อะไรถูกผิด อะไรที่มันควรทำไม่ควรทำเราก็นึกว่านี่เรารู้แล้ว แล้วก็สังคมบอกเราแบบนี้เราก็กำลังทำ follow ตามที่สังคม บอกว่าเราควรจะเป็นแบบนี้แบบนั้นถึงจะเรียกว่าดีถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จเป็นคนที่ มีหน้ามีตาในสังคมอะไรก็ว่าไป แต่พอวันหนึ่งเราได้รู้จัก คำว่าครูบาอาจารย์เราได้เจอคนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย เราถึงได้เข้าใจว่าโอ้ เมื่อก่อนนี้เราไม่รู้อะไรเลย ครูบาอาจารย์นี่เหมือนอะไรเหมือนแสงสว่าง เหมือนสปอตไลท์ ที่จะ แนะนำเราได้ที่จะชี้ทางเราได้เพราะว่าอะไร คนที่เป็นครูบาอาจารย์ได้คือคนที่เข้าใจความจริง เข้าใจความจริงของโลกนี้แล้วอะ ความจริงอันนี้ไม่ใช่ความเชื่อ ไม่ใช่ความคิด คนที่จะเห็นความจริงของโลกนี้ได้อันนี้ต้อง เข้าใจสัจธรรมสูงสุดแล้วถึงจะ รู้ความจริงของโลกนี้พอมันรู้ความจริงของโลกนี้มันรู้ว่า อะไรเป็นสิ่งที่กำลังหลอกเราอยู่ อะไรเป็นความเชื่อที่มัน ปิดบังเราอยู่แม้กระทั่งความเชื่อนั้นมันจะดูดีที่ผมจะพูดบ่อยๆว่าความเชื่อบางอย่างมันเป็นสีขาว แต่มันเป็นความมืดเหมือนกัน ซึ่งถ้าคนที่ไม่ทะลุความมืดสีขาวนี้ไปได้จนถึงความจริงจะไม่รู้จักความมืดสีขาว ทีนี้ว่าต่อให้เขาเป็นกูรูเป็น นักคิดเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์เป็นนักวิเคราะห์ ให้เขาเป็นอะไรก็ตาม เขาก็ยังอยู่ภายใต้ ความมืดเหมือนเดิม เพราะว่าคนเหล่านั้นยังไม่พ้นจากตัวตน มันไม่พ้นจากตัวตนมันก็เห็นความจริงไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีทางเข้าใจความจริง สิ่งที่เขาเข้าใจมันเป็นแค่ความเชื่อ สิ่งที่ตาเห็นแล้วก็ใช้คิดประมวลผลเอาแต่คนที่เข้าใจความจริงคือคนที่เห็นความจริงไม่ใช่คิดเอาอันนี้เห็นแล้ว มีคนบอกว่าแอปเปิลลูกเนี่ยมันหวาน คนที่ เป็นนักทั้งหลายนี่ก็ใช้ความคิดเอาว่าหวานเนี่ย เคยเรียนมาว่ามันเหมือนน้ำตาล น้ำตาลมันหวาน มันหวานแบบนี้ใช่ไหมหวานปะแล่มปะแล่มหวานแหลมแหลมหวานแบบ เชื่อมเชื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ย คือจะพูดยังไง มันก็ เป็นความรู้เหมือนกันในคำว่าหวานทั้งหลายที่เขาพยายามพูดออกมา แต่จะรู้ความจริงได้ยังไงต้องกินเข้าไป ว่ามันหวานยังไงอันนี้เหมือนกัน คนที่เป็นครูบาอาจารย์คือคนที่เข้าถึงความจริงคือกินแล้ว ก็เลยรู้ว่าเอามันเป็นแบบนี้ มันเป็นยังไงยังไงยังไงแบบนี้ คนที่เข้าใจความจริงก็เลยสามารถ แนะนำคนอื่นๆหรือว่าเป็นสปอตไลท์ชี้ทาง ที่ถูกที่ควรที่มันเหมาะสมให้กับ คนทั้งหลายที่พร้อมจะมาฟัง พอเรามีสปอตไลท์นำทางเนี่ย เราก็เดินไปด้วยความมั่นคงเดินไปด้วยความที่ ไม่ ส่วนเซ มันจะมั่นใจว่าเรา ไปทางนี้แหละเว้ยอะไรเงี้ยคงไม่น่าพลาดแล้วแหละเพราะว่ามีคนเข้าไปมาแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์จริงๆสำคัญกับทุกคน ไม่ว่าจะ คนนั้นจะยังไม่สนใจปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำก็ยังสำคัญอยู่ เพราะว่าถ้าตราบใดที่คนเรามีครูบาอาจารย์เนี่ย และมีศรัทธากับครูบาอาจารย์เนี่ยคนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำทางโลกหรือทำธรรมก็ตาม ทางโลกมันก็จะ ไม่ตกทาง พูดง่ายๆไม่ไปทางเสื่อมอ่ะ เพราะว่าถ้าอะไรที่มันจะตกไปสู่ทางเสื่อมเนี่ยอันนี้ครูบาอาจารย์เห็นก่อนเลยเขาจะเตือนก่อนเลยว่าไม่ต้องไปทางนั้นคนนั้นยังไม่เห็นด้วยซ้ำนึกว่ามันดีอย่างเงี้ยสมมติก็ที่ผมบอกความมืดสีขาวเนี่ย บางทีมันดี แต่สุดท้ายมันจะไปตายกลางทางมันจะไปตายระหว่างทางมันติดอยู่ ความมืดสีขาวนี่เป็นหลุมพรางที่แนบเนียนมากแนบเนียนที่สุด คือคนเราถ้าเกิดยังไม่ได้ลองมีครูบาอาจารย์ของตัวเองไม่รู้หรอกว่ามันสำคัญหรือว่า มันมีคุณค่าขนาดไหน พระพุทธเจ้านี่พูดว่า ให้เราเนี่ยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เมื่อก่อนฟังดูก็เหมือนว่าก็คงเป็น ศาสนามั้งศาสนาพุทธคงสอนแบบนี้ว่าเราควรจะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็ท่องเปล่าๆแบบนั้นมาแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยว่า มันสำคัญขนาดไหน ครูบาอาจารย์นี่แหละเพราะครูบาอาจารย์เนี่ยถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ก็เลยกลายเป็นที่พึ่งของเรา จะพูดว่าเราชาวพุทธก็ได้หรือ เหล่าใดก็ได้ที่สนใจจะมีครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้น ทุกคนควรจะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งก็คือมีครูบาอาจารย์มีสปอตไลท์เนี่ยเป็นที่พึ่ง จนกว่าวันหนึ่งตัวเองจะเป็นสปอตไลท์เอง อันนั้นก็คือไม่ต้องพึ่งใครแล้ว คำว่าพึ่งพระรัตนตรัยก็ตัวเองเป็นพระรัตนตรัยแล้วก็พึ่งตัวเองนั่นแหละ มันก็จบมันก็ไม่มีอะไร คำสอนง่ายๆที่เราท่องกันมาเนี่ย แต่เราไม่เข้าใจว่ามันสำคัญ คนที่ อยู่ที่เดิมแล้วยังมีความรู้สึก เป็นสุขดีหรือว่า ราบรื่นดีเนี่ย มันจะเปิดรับสิ่งใหม่ไม่ค่อยได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันทุกข์กับที่เก่า มันจะเริ่มมองหาสิ่งใหม่แล้วว่าเอ๊ะยังไงกันวะอะไรเงี้ย ผมเลยบอกว่า ความทุกข์มันเลยเป็นสิ่งดีเพราะความทุกข์มันทำให้เราดิ้นรน มันทำให้เราถีบตัวดิ้นรนถีบตัวที่จะ มันน่าจะมีสิ่งที่ดีกว่านี้เนี่ย ผมเลยบอกว่าความทุกข์อันนี้จำเป็นกับทุกคนสำคัญกับทุกคนทำให้เรา ดิ้นรนที่จะหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่า แต่ถ้าคนที่สุขอยู่แล้วสบายอยู่แล้ว มันแช่ไว้อยู่ในความสุขแบบนั้นนะมันไปไหนไม่ได้ มันก็อยู่อย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆแต่ถ้าคนมันมีปัญญาหน่อยเนี่ย มันไม่ได้พอใจกับสภาวะแบบนั้นนะมันรู้ว่ามันยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์อะหรือแม้กระทั่งว่ามันก็ยังไม่ได้ก้าวหน้าถ้าหัดสังเกตตัวเองเนี่ย มันจะเอ๊ะว่าเอ๊ะยังไงกันวะแล้วถ้าเราจะอยากจะก้าวหน้ากว่านี้เนี่ยมันมีวิธีการมากกว่านี้ไหมถ้าสิ่งที่เคยทำอยู่สิ่งที่เคยเชื่ออยู่ มันสุดทางแล้วอ่ะ เราก็รู้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะนี่จะเริ่มเอะใจว่าเอาไงดีถ้างั้นเอาไงต่อดีถ้าเกิดทางนี้ไม่มีคำสอนหรือว่าสิ่งที่จะช่วยเรามากกว่านี้เราก็ต้องขวนขวายหาทางมากกว่านี้แหละ อันนี้คนมันต้องมีปัญญาด้วยคือมีทุกข์แล้วต้องมีปัญญาด้วยมีสุขก็ต้องมีปัญญาเหมือนกันมันถึงจะไปได้ โยนิโสมนสิการมันสำคัญไง เราต้องรู้จักสังเกตตัวเองเราต้องรู้จัก เนี่ยดูว่าเป็นยังไง ที่ผมบอกไงว่า เพราะมันเชื่อว่ามันยากต้องยากถึงจะถูก พอมันเชื่ออย่างนี้ก็เรียบร้อย มันถูกจริตตัวเองไงแต่ว่ามันต้องยาก พี่คนหนึ่งบอกว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันง่าย มันพูดเนี่ยมันดูง่ายว่าเราทำแบบนี้ก็พอง่ายแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยจะให้ เข้าถึง ความปกติหรือความว่างเหมือนที่ผมบอกเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่ผมพูด นี่เขาคิดแบบนี้เลยว่า มันไม่ง่าย ผมเลยบอกว่า อันนี้ง่ายนิดเดียว ผมบอกขั้นแรกที่ต้องเปลี่ยนความคิดก่อนว่าหนึ่ง มันง่ายมันไม่ยากเปลี่ยนความคิดนี้ให้ได้ก่อนขอให้มันคิดว่ามันง่ายก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปลองทำดู แล้วมันจะง่ายจริงๆแต่ถ้าพี่ไปคิดอยู่ว่ามันยาก ตราบใดที่พี่ยังมีคำว่ายากในหัวเนี่ยมันจะต้องยากเพราะฉะนั้นแรกเริ่มต้องเริ่มจากพี่ต้องคิดใหม่ก่อนว่ามันง่าย เนี่ยแค่นี้เองคนเรามันติดแค่นี้ถ้ามันเปลี่ยนซะมันง่ายๆจบแล้วไปสังเกตว่านักปฏิบัติธรรม ส่วนใหญ่ ที่ผมเห็นเนี่ยสายหลวงพ่อเทียนเนี่ย ทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดว่ามันง่ายทุกคนจะมีอยู่ในใจอยู่ในสมองอะไรก็ได้ตัวเองเลยว่า เอ้ยการปฏิบัติธรรมจริงๆมันไม่ยากมันง่าย ทุกคนมีในใจอย่างเงี้ยเขาจะทำอะไรที่มันง่ายๆ มันง่ายไปหมดเวลาเขาทำเนี่ยมันง่ายไปหมด พวกคิดว่ายากอะไรแรกมันเลยต้องไปทำอะไรยากๆหมดนี่ผมเห็นเนี่ย นิดเดียว เวลาคนมันไปเชื่อว่ายากมันก็จะเลือกทำแต่ของยากๆมันสะกดจิตตัวเอง แต่ไม่รู้ตัว แล้วมันก็เลยมองว่าเฮ้ย สมมุติว่าตัวเองทำได้แล้วนะง่ายๆเนี่ยสงสัยไม่ใช่มั้ง ไม่น่าจะใช่มันง่ายไปถ้าแบบนี้มันก็ใครๆก็เป็นพระอรหันต์ก็ใช่ถูกแล้ว มันฝืนความเชื่อตัวเองเพราะมันไปเชื่อว่าต้องยากมันเลยไม่เชื่อว่ามันง่าย เนี่ยทริคง่ายๆแค่นี้ แต่เขาก็ ทำใจไม่ได้ว่ามันต้องง่ายอ่ะคนเราก็แปลกเหมือนกันงงเหมือนกันให้ทำง่ายๆมันก็ไม่เอาจะเอายากๆโอ้เจอคำตอบงงเลยอะไรวะมีอย่างนี้ก็มีด้วยแต่ก็มีจริง